สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนครับ นี่ก็จะเป็นแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลเด้อครับ นี่ก็จะเป็นผมอยู่สวนป่าหญ้านะครับ อยู่แถวเยบเนนะครับ อยู่ภาคกลางนะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการทำงานของผมเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศการตัดหญ้าม้วนนะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศการทำงานในแต่ละมื้อมาให้เบิ่งนะครับ นี่ก็คือการตัดหญ้าม้วนนะครับ เป็นม้วนเป็นวงกลมนะครับ เพื่อที่จะให้ไปวางลงพื้นที่แล้วก็ กลิ้งลูกกลิ้ง ม้วนหญ้าม้วนไปเด้อนะครับ มันจะปลูกง่ายกว่าเป็นหญ้าตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่ง ใกล้ๆนะครับว่า หญ้าตัวนี้มันตัดเป็นแบบใด เป็นลักษณะแบบใด มันตัดง่ายหรือตัดยากนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมสิ พาเข้าไปใกล้ๆเบิ่งนะครับว่าการตัดหญ้าม้วนนี่มันจะเป็นแบบใดนะครับ ผมขออนุญาตเว้าแป๊บหนึ่งนะครับ หญ้าม้วนนี่ ก็สิเป็นม้วนละ300นะครับผม300เชกนะครับ ก็จะ ม้วนหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ เกือบ 50ไม่ถึง50เมตรหรอกถึงประมาณ20ถึง30เมตรประมาณนี้ นะครับก็จะเป็นม้วนเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นทิ้งหญ้าลงก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันในการอันตรายเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะทิ้งหญ้าลงนะครับผม อันนี้ก็สิกิ่งหญ้าลงนะครับผม กิ่งหญ้าลงบึ้ม นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับหญ้าม้วนเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาเบิ่งนะครับ นี่ก็คือการม้วนหญ้านะครับนี่ก็จะเป็นม้วนเป็นวงกลมวงกลมนะครับ มื้อหนึ่งลูกค้าก็สิสั่งอยู่ประมาณ200ม้วนนะครับผมก็สิตัดหมดมื้อพอดีครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเริ่มต้นของม้วนหญ้านะครับหรือหญ้าม้วนนะครับผม <laughs> นี่ก็จะเป็นหญ้าม้วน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 ให้มันเป็นวงกลมนะครับ นี่แหละครับมื้อหนึ่งก็สิตัดอยู่ประมาณ100ถึง200ม้วนนะครับผม ก็สิเป็นม้วนละ300ถึง500เชกนะครับผมแล้วแต่หญ้านะครับหญ้าสวยหญ้าไม่สวยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ ม้วนหญ้านะครับผมเนาะนี่ก็จะเป็น บรรยากาศใกล้ๆนะครับ วิธีหญ้าม้วนมันไล่เลิดๆๆๆๆขึ้นเพื่อที่จะไปม้วนเป็นวงกลมให้ครับนี่จะเป็นขั้นตอนของมันครับ อันนี้บรรยากาศต่างๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายมาให้เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลจะประมาณคร่าวๆนี้นะครับสำหรับคนที่ตัดหญ้านะครับผม อันนี้จะเป็นป่าหญ้านะครับผม บรรยากาศนี่จะประมาณค่ำๆประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สิบ่ค่อยมีงานนะครับ ถ้าได้ตัดหญ้าตั้งก็สิได้ค่อยไปลกหญ้าตั้งนะครับ มันสิเป็นยามเย็นนะครับ นี่ก็คือหญ้าที่เตรียมที่ได้ตัดหญ้าม้วนนะครับ ก็สิงามแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเพื่อจะได้ม้วนเป็นวงกลมนะครับนี่
กำลังจะเหยียบหางมันนั่นแหละ
บรรยากาศรอบต่างๆนะครับ ซุมด่างๆนี่ก็คือหญ้า หญ้าอาจจะเป็นแบบว่า หญ้ามันยังบ่เกิด เกิดบ่ทันกันจั่งซี้ครับ บัดนี้ก็จะย่างหาหญ้าครับผม
ปลาตัวใหญ่อยู่เด้
บรรยากาศต่างๆ
ย่าง
อันนี้ก็สิเข้ามาเบิ่งใกล้ใกล้อีกรอบหนึ่งครับว่ามันเป็นแบบใด
ผลลัพธ์ของเรา
อาจจะเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับผมเด้อ เริ่มตัดแล้ว
הרבה זבל, אה? ירק. זה לא דשא, לא דשא, כן.
แล้วบัดนี้ผมจะหลังจากเลิกงานพวกผมจะเฮ็ดอิหยังนะครับ หลังจากเลิกงานพอเสร็จปึ๊บพวกผมก็สิไปหาแนวกินเนาะครับ นี่ผมก็จะพาไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แต่ว่าผมจะมีเรื่องเล่าฟังคือผมมื้อผมไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ผมเห็นข้างหน้ามันแบบ ข้างหน้าหน่อไม้ฝรั่งนี่งามงามแรงครับ อันนี้ก็จะเด็ด เด็ดไปซะก่อนเนาะ ผมบ่คิดว่าข้างหน้ามัน